สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อ่าหลังจากคุณพ่อควานกลับมาจากซุ้มหลังคาเขียวแล้วนะคะ ก็จะพาน้องครีมมาเล่นน้ำนะคะ เราต้องมาเอาใจน้องครีมหน่อยนะคะ เพราะเขาจะงอนนะคะ ทิ้งไว้อยู่เชือกเดียวนะคะ แต่น้องก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ น้องมีคุณย่าอยู่เป็นเพื่อนนะคะ คุณย่าก็จะคอย ป้อนน้ำป้อนอาหารน้องตลอดเวลานะคะ มาดู ช้างกับน้ำนี่เป็นของคู่กันนะคะ นางจะชอบใจมากเลยอาหารกรูดให้กล้องอีกแล้วนะคะ น้องครีม ช้างกับน้ำนี่เป็นของคู่กันนะคะ พอน้องครีมเพิ่งอาอายุสี่ปีนะคะ ก็ยังเหมือนเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ ถ้าโดนน้ำนางก็จะชอบใจนะคะ ได้เล่นน้ำ เล่นน้ำเล่นโคลนนะคะ ทั้งดื่มทั้งอาบ ทั้งเล่นนะคะ ทั้ง คันทั้งเกาทั้งถูนะคะ เอาครบเซตเลยนะคะ น้องครีม อ่ะพ่นน้ำอาจตักน้ำดื่มเองเลยนะคะ ได้ถังน้ำจากท่านด็อกเตอร์นะคะ ซื้อ ท่านเอ็นดูน้องครีมนะคะ ท่านซื้อให้น้องครีมนะคะ อ่ะน้องครีมดื่มน้ำจากสายยาง คุณพ่อฉีดน้ำให้น้องครีมนะคะ พอน้องครีมโดนน้ำนะคะ น้องครีมก็จะคันนะคะ พอคันปุ๊บน้องก็จะหาที่เกานะคะ โดยการถูต้นไม้นะคะ วิธีเกาของน้องช้างก็คือการหาต้นไม้นะคะ ถูเอาตัวไปถูกับต้นไม้นะคะ หรือไม่ก็นอนกลิ้งกับดินนะคะ ถูไปถูมานะคะ อ่ะ น้องน้องครีมหูกลางแล้วนะคะ สงสัยตกใจเสียงอะไรเอ่ย อาจจะเป็นเสียงน้องหมานะคะ อ่ะอย่ามากวนนะ ครีมจะอาบน้ำนะ อย่ามากวนน้องครีมนะ สนุกใหญ่เลยนะคะ น้องครีมของเราสนุกใหญ่เลยนะคะ คุณพ่อก็จะเอาใจน้องหน่อยนะคะ เพราะว่าทิ้งน้องไว้เชือกเดียวนะคะ อาครีม คุณแม่แล้วก็คุณพี่นะคะ เขาไปหา ค่าอาหารมาให้คุณพ่อควานนะคะ ลูกนะ แล้วก็ ไปหาค่าหญ้าให้หนูกินด้วยนะคะ มาดูถูอ่ะถูซ้ายถูขวาสลับข้างนะคะ ทั้งถูทั้งดื่มนะคะ ทั้งอาบทั้งดื่ม ช้างกับน้ำนี่เป็นของคู่กันนะคะเอเยอะเอเยอะถูซ้ายถูขวา อนุอย่าถูแรงนะคะ เดี๋ยวต้น อ่าภาษาสวยเรียกว่ามาแซวนะคะ มาแซวแต่ภาษาไทยอ่าน่าจะเรียกว่าอะไรนะ มะกอกน้ำนะคะ ที่เป็นลูกลีลีนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยอร่อยมากนะคะ มันจะเปรี้ยวอาครีมอย่าถูแรงนะลูกนะ ไปไหนละ ดื่มน้ำค่ะพ่อดื่มน้ำอีกดื่มเสร็จหนูก็จะมาถูตัวอีกนะคะ อย่าถูแรงนะคะลูกเดี๋ยวต้นมะกอกน้ำของคุณย่าจะหักนะคะกิ่งมันจะหักนะคะ เดี๋ยวคุณย่าตีนะลูกนะเดี๋ยวคุณย่าถือไม้เรียวมาตีหนูนะคะนะห้ามปีนเด็ดขาด น้องครีมสนุกใหญ่เลยนะคะได้เล่นน้ำ อ่ะสาวสาวครีม ถูสลับไปสลับมานะคะสลับข้างนะคะ อืม มันมากเลยนะคะน้องครีม ช้างลูกช้างนะคะก็เหมือนเด็กๆนะคะพอได้เล่นน้ำได้อะไรนางก็จะสนุกสนานร่าเริงนะคะ เล่นอย่างเต็มที่นะคะ ถูอีกแล้วนะคะเกาอีกแล้วนะคะคันนะคะคัน คุณพ่อช่วยถูหนูหน่อยช่วยเกาหน่อยค่ะคุณพ่อ คุณพ่อนี่ฉีดน้ำอย่างเดียวนะคะ ให้น้องได้ผ่อนคลายนะคะ ได้รีแลกซ์ร่างกายนะคะผ่อนคลาย ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปน้องครีมอาบน้ำนะคะ ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของน้องครีมด้วยนะคะ น้องครีมจะได้มีกำลังใจในการเผยแพร่คลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ให้ท่านผู้ชมท่าน เอฟ ซี ได้ดูนะคะ หิวน้ำอีกแล้ว ค่ะสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพังน้องครีม Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ไอ้